ง่ายๆ แอฟทักษอรอายุขึ้นเลข 4 เผยเคล็ดลับทำยังไงให้หน้าดูเด็กอยู่เสมอ เป็นอีกหนึ่งคุณแม่ลูกหนึ่งที่ถึงแม้ว่าอายุจะเข้าเลข 4 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เรื่องความสวยความหน้าเด็กก็ต้องยกให้เธอคนนี้ค่ะ แอฟทักษอรไม่ว่าจะลงรูปหรือคลิปไหนๆ แฟนๆ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า คุณแม่นั้นหน้าเด็กเวอร์ บอกว่าอายุ 30 ต้นๆ ก็เชื่อ และเคล็ดลับความหน้าเด็กของแม่แอฟที่หลายคนอยากรู้นั้นแม่แอฟเผยว่า เราเลือกที่จะรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายและทำจิตใจให้สงบ แม่แอฟได้รับคำแนะนำจากพระเอกคู่ขวัญอย่างอ้ำอธิชาติ ในเรื่องของการดูแลตัวเอง และได้ปฏิบัติตามเป็นอย่างดี โดยแม่แอฟยังบอกต่ออีกว่า ตอนนี้คือเลิกไม่ใช่ละ เลิกดื่มชานมไข่มุก ลดน้ำตาล ส่วนเรื่องผิวพรรณก็หมั่นทาครีมกันแดด ดื่มน้ำเยอะๆ และพยายามไม่เครียดนั่นเองค่ะ